ตีสิบเดย์วันนี้เปิดมุ้งล้วงความลับใต้เตียงของคู่รักสุดฮาแจ๊สแจง
แจงเพิ่งรู้จริงๆเหรอว่าว่าเนี่ยแจ๊สเข้าไปกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กนอกบ้านเอ่อวันนั้นน่ะ
อ๋อ
นี่เขาฉลาดนะเขาฉลาดนะเขาถามสองคนพร้อมกันเนี่ย
<laughs>
คือเขาเขาพร้อมจะให้เดือดเลยแหละ
แล้วก็ตบตีกันกลางรายการตรงนั้นเลยอ่ะไม่คิดว่าเอ้ยเดี๋ยวเราค่อยไปเคลียร์กันที่บ้านอะไรประมาณนั้น
ก็หนูเป็นคนกันแบบนี้
<laughs>
แล้วหัวเราะดูสนุกด้วยนะฮะ ไม่ถามความรู้สึกผมสักคำ
จริงหรือเปล่าแจงบอกว่าถ้ามีอีกครั้งหนึ่งนะถ้าจับได้อีกครั้งหนึ่งคราวนี้แจ๊ดเดินออกจากบ้านหลังเนี้ยที่เห็นอยู่เนี้ยออกไปแต่ตัวเลยใช่ไหมครับแจง
พร้อมฟังเพลงหนุ่มฟ้อหล่อเฟี้ยวเวอร์ชั่นสุดพิเศษที่นี่ที่เดียว
อยากจะให้แจ๊ดร้องแว้นฟอจากแนวเต้นเต้นชึ่งช่างให้เป็นแนวอะคูสติกได้ไหม
โอ้ โหไม่เจออานานนี้อายังไม่เลิกแปลกเลยนะ
<laughs>